สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเอาหนังสือเข้ามาอ่านใน iPad กันนะครับ เราทำหนังสือเองนะครับ ก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราเกิด ไปไหนหรืออยู่บ้านเนี่ยเรา เกิดติดใจหนังสือเล่มไหนแล้วอยากที่จะอ่าน พกไปอ่านด้วย iPad นะครับ ไม่ต้องเป็นพกเป็นหนังสือเนี่ย ก็อย่างอันนี้ครับเราก็อาจจะคัดเลือกบท ที่เราชอบนะครับ อย่างเช่น อันนี้อะไร สวยหวานด้วย blush on นะครับ สวยหวานด้วย blush on อย่างนี้นะครับ เราก็ หรือว่า อะไรเนี่ย แต้มทิ้นให้ดูน่ารัก ว่ากันไปผู้หญิง นะครับสมมติว่าเราจะเอาสักหน้าสองไม่ใช่บทสองบทเข้าไป หรือว่าทั้งหมดทั้งเล่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำกันยังไงนะครับ ครับจากการที่เราเอา iPad iPhone ถ่ายรูปหนังสือนะครับ เป็นหน้าๆนะที่เราต้องการแล้วนะครับ มันก็จะ เราก็สามารถมาแต่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในเมคอัพปาฏิหาริย์นี่ผมเอามาใส่เป็นอัลบั้มไว้นะครับ ในนี้ คือ ในรูปเนี่ยที่เราถ่ายเนี่ยเราก็อันนี้ crop นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เวลาเราถ่ายก็อาจจะมีขอบมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะ แก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็มา crop นะครับ มา crop ซึ่ง นี่ เราก็อาจจะย่อ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็โอเคเสร็จสิ้น นะครับ มันก็จะ crop มาแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็ ถ้า crop มันก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แต่อย่างนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ ดูเป็นธรรมชาติไป นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ให้เสียเวลาก็เอากันอย่างนี้เลยนะครับ นี่เมื่อเรา ตัดแต่งรูปสมมุติว่าอย่างเช่นว่า เราอยากจะให้แสงมากแสงน้อย อันนี้ก็เราก็ไปแก้ไขได้นะครับในโฟโต้นี่เองนะฮะ เราอาจจะเพิ่มแสงไฟนะฮะเนี่ย ลดแสงไฟเพิ่มแสงไฟก็แล้วแต่ นะครับ หรือว่า ให้มันปรับอัตโนมัติตัวบนนี้ นะครับ โอเค นะฮะเมื่อเรา ปรับแล้วนะครับ เราก็ตอนนี้เราก็ไปดูว่าไอ้ตัวที่จะสร้าง เอารูปเนี่ยมาทำเป็นไฟล์ PDF แล้วไปใส่ไว้เป็นหนังสือใน iBook หรือว่าไปเปิดใน PDF หรือส่งไป พวก Google Drive ให้เพื่อน หรือว่า ส่งไป Dropbox ก็แล้วแต่นะครับ หรือเมลไปนะครับ หรือว่าดูใน PDF ต่างๆนะครับเราก็ต้องใช้ โปรแกรมหรือว่าแอปตัวนี้นะครับ File Scanner นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เราก็ใช้ File Scanner เนี่ยในการสร้างเอกสาร เราก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะเรียกกล้องมาเลยนะครับ ซึ่ง มันก็พร้อมที่จะให้เรา ถ่ายรูป หน้าหนังสือต่างๆนะครับ เพื่อจะสร้างเอกสาร แต่เมื่อกี้นี้เรา ถ่ายด้วยกล้องของ iPad ไปแล้วนะครับ แล้วเก็บไว้ใน Photo มันเราก็สามารถเรียกมาใช้นะครับ โดย Photo Album เนี่ยฮะกดตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกรูปที่จะ มาทำหน้านะครับ จะทำหนังสือครับเนี่ยที่เราถ่ายไว้นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็ next ต่อครับ แล้วก็ add image มาแล้ว ก็มีมาให้เราจัดในนี้เลยนะครับมีแล้วก็เราเอาเต็มหน้าเลยก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้คือเต็มหน้าเลย จึ๊บนี่เต็มรูปแล้วเราก็ หารูปที่สองนี้เราก็อาจจะเลื่อนนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ รูปที่สี่ จริงๆแล้วถ้าเราจะเอาแบบ ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ เราก็สามารถแตะตรงนี้ อย่างนี้ครับ แล้วก็ apply to all ก็ได้นะครับ แต่เรานี่เรามีรูปนี้เราจะจัดหน้านะครับ เราก็ ทำ artwork ไปนะครับ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ครบนะครับ เราก็ next ไปนะครับ นี่ก็เราสามารถเลือกนะครับ อันนี้เป็น Original นะครับ หรือว่าเป็น Black and White นะครับ เป็นขาวดำแบบนี้ นะครับ หรือว่าเป็นลูกเล่นสี แต่ว่าเรา Original นะครับ นี่เราก็ next ต่อปึ้ง process นะครับ process มาแล้วมันก็ให้เรา edit ชื่อไฟล์ฮะนี่เราก็อาจจะ edit ชื่อไฟล์สักหน่อยก็ได้นะครับ เป็น ครับเปลี่ยนไทยอังกฤษหน่อย Make up ปาฏิหาริย์ Make up Make up ปาฏิหาริย์ เสร็จ ครับตอนนี้เราก็เซฟนะครับ มันก็จะเข้ามาแล้ว Make up ปาฏิหาริย์นะครับอันนี้ เสร็จแล้ว เนี่ยเราก็พร้อมแล้วแต่ว่าเราเอาหน้าปก เพลินรูปเนี่ยเราสามารถจัดได้ครับว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับ เราจะให้อยู่ตรงไหนก็ได้เรียงสลับหน้านะครับ เราสามารถจัดหน้าได้เองนะครับ นี่ผมเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ มาอยู่อันนี้นะครับถ้าเราจะย้ายหน้านี้เรากดคาไว้ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันนะครับถ้าเราจะย้ายนะครับ เราก็เลื่อนนะครับแล้วเราก็ดัน โอเค นี้พอเราได้พร้อมแล้วนะครับเราก็ส่งออกได้ครับคราวนี้ก็ตรงนี้ครับข้างล่างนี้ส่ง ออกไปนะครับเราก็ไป Open in นะครับ ไป Open in PDF นะครับก็เปิดใน Open Book หรือแอปอะไรก็ได้ที่เราเปิดPDF ได้นะครับก็ไป Open in iBook มาแล้วนะครับคราวนี้เราก็สามารถอ่านได้นะครับมี ครับอ่านได้ ขนตาปัด นะฮะ เราก็สามารถ นะครับเลื่อนหน้า หรือว่าหน้า เรา อันนี้แต้มทิ้นให้ดูน่ารักอันนี้เขียนตาให้โดดเด่นเราสมมุติเราชอบเขียนตาให้โดดเด่นเราก็มา mark ไว้ เขียนตาให้โดดเด่นนะฮะ สองหน้านี้เขียนตาให้โดดเด่น mark ไว้นะครับ อันนี้เป็นเขียนอายไลเนอร์ให้สาวมั่น แล้วก็ ครับเราก็สามารถมี นะฮะ เป็นพกเป็นหนังสือไปเลยนะครับอย่างนี้นะใน iPad อันเดียว ครับ ก็ถ้าเราจะทำหนังสือพวกนี้ครับอย่างหนังสือสัมมาทิฏฐิอะไรอย่างเงี้ยหรือเรามีเอกสารอย่างพวกเอกสารอย่างเงี้ยเราก็สามารถพระราชบัญญัติอะไรเราก็ถ่าย นะครับ แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยครับก็สามารถ มีไฟล์ PDF นะครับที่จะ เก็บไว้ใน iBook นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เก็บไว้ใน iBook เนี่ยมันก็จะมี อย่างเงี้ยครับ ตรงส่งออกเนี่ย เราอาจจะ Open in ตัวอื่นนะครับ ไปที่ Google Drive อย่างผมจะไปส่งออกให้เพื่อนเนี่ยหรืออีเมลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เราสมมุติว่าเราไป หรือว่าเซฟเป็น ใน Camera Roll นะครับ Open in ครับ อันนี้ เลื่อนไป Google Drive ครับ นี่ Dropbox ก็ได้นะครับ ผม ส่งไป นี่ Google Drive ครับ เราก็บันทึก ซึ่งอันนี้ก็จะส่งไปออกไป cloud เลยครับ ออกไปที่ Google ข้างนอกนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว มันก็มีประโยชน์ในการที่จะแชร์กับคนอื่นนะครับ นี่มันจะนานหน่อยเพราะว่าไม่นานมากแต่ว่ามันส่งออกอินเทอร์เน็ตนะครับครับอันนี้ส่งเสร็จก็มาแล้วนะครับ ก็เข้ามาเป็น PDF Make Up ปาฏิหาริย์นะฮะอันนี้เพื่อนก็สามารถที่จะ เอาลิงก์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเป็น Public นะครับ ก็สามารถที่จะมาเอาไฟล์นี้ ไปได้นะครับ อันนี้เปิดใน Google Drive ครับ ตอนนี้ก็ โหลดมาอีกนะครับจากเน็ต แล้วก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของการใช้พวกกลุ่มเมฆนะฮะ เพราะว่ามันจะมีการเอาเข้าเอาออกนะครับ มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้พอเราเปิดดูคร่าวๆมันก็จะเป็นเปิดด้วยตัว Google Drive ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราเอาเข้าไปใน iBook อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบหนังสือเลยนะครับ ก็ดูสะดวกดีนะครับ ครับโดยสรุปก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้ไฟล์สแกนเนอร์เนี่ย ถ่ายรูปด้วยตัวมันเองเลยนะครับ ถ่ายรูปเอกสารต่างๆ เพื่อทำเป็น PDF ไฟล์ หรือไม่ก็คือเราสามารถที่จะเอา กล้องใน iPad เนี่ยถ่ายไว้แล้วเก็บไว้ในรูปภาพนะครับ แล้วก็เอาไฟล์สแกนเนอร์มาเปิดนะครับ เพื่อจะเอารูปต่างๆเนี่ย ในรูปภาพเนี่ย ปะปนกันนะครับ จะมาจัดเป็นหนังสือเล่มหนึ่งของเราได้นะครับ ก็ ซึ่งหนังสือของเราเนี่ยจากไฟล์สแกนเนอร์เราก็สามารถส่งไปที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่า ส่งไปที่ iBook นะครับ เพื่อเอามาอ่านใน รูปแบบ ที่มันสะดวกอย่างนี้นะครับ เข้า shelf ไปเลยนะครับ วันนี้ก็คงเอาเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ